เพลงที่4เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบไฮไลท์อะแล้วก็ดีใจมากที่แบบพอถึงวันจริงแล้ว คนดูก็ชอบ Rumor แล้วก็เสียงดังมากเสียงดังแบบที่แบบเหมือนทุกคนเป็นบ้าไปแล้วอะแล้วพอแบบมันแบบตึงเฮ้ว่าเศร้าแล้วคนแบบว้าว เฮ้ยทุกคนเป็นบ้าไปแล้วภาษาไทยภาษาไทย เอาจริงๆอยู่มา6ปีอะไม่เคยเจอเพลงไหนที่ทุกคนแบบกรี๊ดทั้งเพลงขนาดเนี้ยอยู่มา6ปีก็ไม่เคยได้สัมผัสแบบเนี้ยคือทุกคนชอบจนกระทั่งแบบคำว่า Rumor เฉยๆอะติดเทรนด์ทวิตเตอร์อะทุกคนแล้วนี่ก็แบบว่าครูเอ๊ะนั่งอยู่ข้างๆใช่ไหมนี่ก็ครูมีอำนาจไหมครูต้องเอามาแล้วนะเพลงเนี้ยโห มันไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะน้องๆ BNK
มาเด็กสาวฉันเรา อีกไม่นานแสงยามเช้าจะมาปลุกความฝันคงในเวลาอนาคตจากนี้จะเริ่มใหม่ สุดแรงที่มี แต่เธอต้องวิ่งไป
จริงๆรอบครูอ่ะจะเอาเพลงนั้นมาด้วยของ STU อ่ะฮานะอะไรนะ เพลงที่มันเป็นแบบ อยากได้มันอยู่ในรอบครูมากแล้วมันด้วยความที่แบบว่าเพลงมันเป็น triple center ใช่ไหมของ STU อ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบพอดีมันโป๊เชเลยอ่ะที่แบบว่าเราจะเอามาเป็นเพลงรวมแล้วก็โอเคเนี่ย3วงรวมกันแล้วก็เป็น triple center 3คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าอยากได้มากแต่ว่า เพลงมันไม่มันเท่า Rumor จริงๆคืออยากได้มาเป็นเพลงรวมไงแต่เพลงรวมอะพื้นที่มันมีจำกัด Rumor มันเป็นที่หนึ่งอันดับหนึ่งอยู่ตอนเนี้ย <laughs> อยากดูเพลง AKB Dance Team เต้นมันมากอ๋อใช่จริงๆเพลงนั้นก็อยู่ในตัวเลือกเหมือนกัน Rumor กินขาดจริงๆคือนะตอนนั้นอะแบบโอเคเราก็ list มาใช่ไหมว่าโอเคเพลงรวมเราอยากให้มันมีอะไรบ้างแล้วพอมันเหลือแค่พอมันตัดออกแล้วมันเหลือแค่สล็อตเดียวที่แบบเพลงที่4เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบ ไฮไลท์อะ <laughs> มันจะต้องเป็นไฮไลท์ของรอบนี้อะแล้วก็รู้สึกว่า จังหวะเนี้ยมันไม่มีเพลงไหนที่แบบสู้ Rumor ได้ <laughs> คนเข้าใจปะ <laughs> ก็เลย Rumor Rumor ยังยึดมั่นใน Rumor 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 ค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่แบบพอถึงวันจริงแล้วคนดูก็ชอบ Rumor แล้วก็เสียงดังมากเสียงดังมากเสียงดังแบบที่แบบเหมือนทุกคนเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ <laughs> ทุกคนกรี๊ดตลอดทั้งเพลง Rumor เลยอ่ะแบบตั้งแต่ดนตรีขึ้นแบบแต่ ตือแล้วทุกคนก็ว้าวคือตั้งแต่ คือทุกคนก็แบบว้าวแล้วพอแบบมันแบบตึงเฮ้ว้าวเศร้าแล้วคนแบบว้าวเฮ้ยทุกคนเป็นบ้าไปแล้ว แบบจนแบบจนนี่จะ I know you know that all night long ตึงจืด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 จีนี่คือทุกคนก็ยังแบบว้าวว้าวแต่ดู คือ ทุกคนฟังเพลงกันไหมอะ ก็เหมือนทุกคนกรี๊ดตลอดเวลาแล้วก็กรี๊ดทั้งเพลงอะทั้งเพลงจริงยิ่งอะพอเดี๋ยวท่อนฮุกมา เออนั่นเนอะมีโนรู้มารู้ก็ทุกคน แล้วก็พอโอเคจบฮุกแรกแล้วก็ไปโซโล่ที่โมเน่โซโล่ทุกคนก็ โมเน่แล้วพอโมเน่โซโล่เสร็จก็จะเป็นพอเป็น verse 2 A2 ที่โอเครอบนี้จะเป็นภาษาไทยเป็นฝั่งไทยมาเป็นแบบ เป็นคนนำทุกคนก็ว้าวภาษาไทยภาษาไทย แล้วพอฮุกสองที่ก็เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นแบบไปยาอยู่แบบ center ทุกคนก็ ไปยา แล้วก็พอฮุกสองเสร็จที่เป็น break dance ที่เป็นแบบท่อนที่เป็นแบบเหมือน lead มือตื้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 อ คือพออันนั้นทุกคนแบบ แล้วก็ฮุกสามตึงตึงจะมีรู้รู้ทุกคนก็ ทุกคนเป็นบ้าทุกคนเป็นบ้าไปทุกทั้งเพลงเลยอ่ะ แล้วพออ่ะจบฮุกสามก็เป็น outro ก็แบบ hey what's up ทุกคนก็ what's up nothing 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 เงี้ย hey what's up จนจบเพลง I know you know that all night long ตึงทุกคนก็ แบบ คือฉันน่ะก็คิดว่าคนดูอ่ะน่าจะชอบแหละ คือคิดว่าคนดูน่าจะตื่นเต้นน่าจะตื่นเต้นกับเพลงนี้ แต่ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นขนาดนี้ทุกคนเข้าใจปะคือทุกคนตื่นเต้นทั้งเพลงเลยอะ <laughs> ทุกคนเข้าใจไหมเอาจริงๆอยู่มา6 ปีอะ ไม่เคยเจอเพลงไหนที่ทุกคนแบบกรี๊ดทั้งเพลงขนาดเนี้ยจริงๆอยู่มา6 ปีก็ไม่เคยได้สัมผัสแบบเนี้ย <laughs> แล้วแบบ แล้วนี่ก็แบบว่าครูเอ๊ะนั่งอยู่ข้างๆใช่ไหมนี่ก็ครูมีอำนาจไหมครูต้องเอามาแล้วนะเพลงเนี้ยคนชอบขนาดเนี้ยครูต้องเอามาเป็นซิงเกิล BNK แล้วนะ คือทำไมเอามาคือพลาดมากเลยนะบอกเลยจริงๆสิ่งของ Rumor เลยได้ไหม จริงนี่แบบว่า คือบอกแบบครูต้องเอามาแล้วนะเพลงเนี้ยโคตร hype เลยอ่ะมันโคตร hype คนดูอ่ะจริงๆเปิดประสบการณ์ แล้วมันแบบคือทุกคนชอบจนกระทั่งแบบคำว่า rumor เฉยๆอ่ะแค่คำว่า rumor ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกคนแบบอะไรอ่ะ <laughs> ทุกคนเป็นบ้าทุกคนเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ <laughs> ลีน่ากับพี่เชอร์เกี่ยงกันแล้วนะเออใช่ พูดเลยว่าถ้าเอามาคือปังนะ ถ้าวงไหนเอามาคือปังนะคะพูดเลย <laughs> รองเท้าปิวเพียบใช่ <laughs> เอาเมมก่อนเต้นบ่อยๆ <laughs> จริงๆตอนที่ทุกคนเห็น setlist เป็นครั้งแรกแล้วมันมีชื่อเพลงนี้อยู่ทุกคนแบบลอยแบบแล้วก็อะไรอ่ะพี่เป้ <laughs> พี่เป้แบบพี่เป้เอาจริงดิพี่เป้เอาจริงดิอะไรอ่ะพี่เป้โหพี่เป้เอาอะไรมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบว่าเชื่อพี่เชื่อพี่ถ้าทำได้แล้วมันจะดีถ้าทำได้แล้วมันจะดีแต่เมมก็แบบว่าโอ้พี่มันยากพี่มาเต้นเองไว้พี่มาเต้นเองไม่เป็นไรแล้วถ้าทำได้อะมันจะดีถ้าทำได้มันดีแน่นอนก็พี่มาเต้นเองเถอะ <laughs> ไม่แบบว่า จับได้อะไม่เป็นไรนะถ้าทำได้มันดีแน่นอนเชื่อพี่ถ้าทำได้มันจะดีแน่นอน <laughs> แล้วก็ทุกคนก็ทำได้เห็นไหมโห มันไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะน้องๆ BNK <laughs> อาจจะบูมอีกครั้งนะเพลงนี้มันว้าวใช่ไหม <laughs> คนดูชอบใจเมมทั้งหลายอยู่หัวใช่ <laughs> ทำได้ใช่เด็กทำได้แล้วแบบ ทำถึงกันด้วยไงแล้วคือรู้เลยว่าแบบว่าทุกคนแบบใส่แรงทั้งหมดที่มีอะมากกว่าตอนซ้อมมากๆคือดูแล้วแบบ คือพูดจริงๆว่าด้วยความที่อะยิ่งคนดูเสียงดังมากเท่าไหร่อะ member ก็จะยิ่งบ้าพลังมากยิ่งขึ้นแล้วเป็นกันทุกคนพูดเลยว่าเป็นกันทุกคนยิ่งเสียงคนดูดังเท่าไหร่ความบ้าพลังมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและมันอยู่ในเพลงนี้มันอยู่ในเพลงนี้ยิ่ง hook สุดท้ายคือดูแล้วรู้เลยว่าโอ้มันไม่ไหวกันแล้วมันไม่ไหวกันแล้วแต่ว่ามันด้วยความแบบแรงบ้ามันคือแรงบ้าทุกคนแรงบ้าที่เหมือนแบบไฟไหม้แล้วยกตู้เย็นหนีอะไรอย่างเงี้ยมันคืออันนั้นเลยมันคือแรงบ้าอันนั้นที่ทุกคนแบบเต้นใส่แรงกันมาก จริงๆแบบฝั่งญี่ปุ่นทีมงานญี่ปุ่นเขาก็มาถามด้วยนะแบบว่ากูเนี้ยเพลงไหนคือไฮไลท์ของรอบนี้ก็ตอบไป Rumor ค่ะ <laughs> แล้วแบบสายตาคนนั้นเขาก็แบบ <laughs> แค่นี้ คือก็ไม่รู้ว่าแบบไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาถามเราแต่ก็บอกไปด้วยความมั่นใจว่ามันคือเพลงนี้ค่ะถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ก็อยากจะบอกว่ามันคือเพลงนี้ค่ะรอดูเลยนะคะแต่คือ AKB อ่ะพอจบเพลงแล้วลงไปใช่ไหมแล้วเขาก็ลุกมาได้ทันทีเลยเขาเหมือนเขาไม่เหนื่อยแต่ฝั่งไทยเราคือแบบเหมือนจะตายแล้วอ่ะ <laughs> ใจสุดเหมือนมันคือเพลงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้วแต่จริงๆมันคือแบบ part แรกของคอนเสิร์ตสงสารพี่เชอ <laughs> พี่เชอบอกว่าฉันจะไม่เต้นเพลงนี้อีกแล้ว no ครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.